ใส่ได้ยัง
ทำผัดกะเพราหัวใจไก่นะครับ หัวใจไก่ใส่ครับ
ใส่หมดเลย
เทเลยเทเลยครับเทเลยเทแล้วคน
โอ้โหเทเลย
เทเลยเทเลยเทลงไปเลย
ทำไมน้องหยิบ
ไม่ต้องจับมันหรอกเทเลยครับ เทลงไป
หยิบใส่เลยโกหก ไม่โกหกเลย เลือดเต็มเลย
เร็วๆเท
เลือดเต็มเลยค่ะ
มือเปื้อนแล้ว
ก็เห็นเลือดเลย หมด
คนเลยครับคนก่อน คน คนให้ทั่ว คนให้ทั่ว คนทุกชิ้น คนให้หมด โอเค ล้างมือก่อน เอาน้ำในถ้วยนั้นใส่ครับ
น้ำไหนคะ
นู่น
น้ำนะใส่หมดเลย
แล้วคน คนให้เนื้อสุกให้หมด คนให้ทั่ว
ใส่
คนให้ทั่วเลย
ใส่ที่เดียว
หยิบน้ำปลามา
เยอะ
บีบใส่นี่อย่าเพิ่งยกบีบให้เต็ม
อยู่ให้เต็ม
ให้เต็มเลย เต็มเลย ให้เต็ม โอเค ใส่นั้น
ผงชูรส
นิดนึง โอเค
เนี่ย
โอเค แล้วซีอิ๊วดำนิดนึง 2-3 หยด ซีอิ๊วดำขวดนู้นครับ
ใส่ผม
ครับ 2-3 หยดนะหยดใส่ทัพพี
แม่ เปิดเลยนะ
หยดใส่ทัพพี 2-3 หยด นิดเดียว นิดนึง โอเค แม่น้ำมันหอยให้หน่อย
น้ำมันหอยอ่ะ
นู่นนู่นคุณนู่น
ตอนนี้ก็ได้คนกินหนัก
เทใส่นี้เทใส่ทัพพีเหมือนเดิม
กี่หยด
หยดเข้าไปครึ่งนึง บีบเลย โอเค
คนเนี่ยนะ
คนนะครับคนเลย
โอ้กระเด็นโอ้ตกใจน้ำเย็นมาก
ปล่อยให้เดือดก่อน ไม่เอาช้อนมาน้องไปเอาช้อนมาชิมน้ำก่อน อร่อยยังชิมน้ำก่อน อร่อยไหม โอเคงั้นให้สุกก่อน แล้วก็เตรียมใส่ใบกะเพรา คนเร็วให้หมูสุกให้หัวใจสุกก่อน
เดี๋ยว
แล้วก็ใส่ใบกะเพรา
อันนี้วาง
แม่ครัวหัวปลา
อะไร
แต่ว่าหัวใจสุกแล้วก็ใส่กะเพรา ใส่ใบกะเพรานิด
ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยค่ะ แม่ขอน้ำตาลนิดนึง เทให้น้องใส่เลยเอาน้ำตาลเทใส่ ทัพพีนิดนึง นิดเดียว อ๋อ คนกันเนี้ย
ติด
คนให้ทั่วคนให้ทุกชิ้นให้หมูให้ไอหัวใจไก่สุก คนให้ถูกน้ำ เอาจานมาเตรียมรอไว้ ใส่วางบนเขียงจานอยู่ตรงนี้ก็ได้
จานไหน เอาถ้วยเนาะ
ครับได้หมด วางแล้วก็ตักใส่ถ้วย
วางไหน
วาง
ไม่ออกเลย
เดี๋ยวดิยกกระทะเอาดิยกกระทะวาง ยกกระทะดับไฟ
เดี๋ยวนี่
ดับไฟลงยกกระทะไป ยกกระทะ ยกกระทะแล้วก็ตักเธอ ตักเธอ
ยังตักไม่ได้ยกกระทะไม่ได้ ยกไม่ได้หนัก
เอากันแล้วแต่ทำกันก็ได้
มันหนักมันยกไม่ได้ มันยกไม่ได้ แรงน้อย
ตักให้หมดทุกชิ้นตักน้ำด้วย
พอ โอ้ปลาแดกแม่เสีย
เราทำอย่างนี้ นี่ ถือถ้วยแล้วทำอย่างนี้
ไม่เอา
เร็ว
ไม่เอา ไม่ทำ
ทำดิ
ไม่ วันนี้ไม่ทำ ทำไม
ทำไมน้ำมันหายไป
<laughs>